เอ้ยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับ savekiller gamez กันอีกแล้วนะครับ เออเกม Z เกม Z แต่คนฝรั่งชอบพูดว่าเกม C ยังไง โอเควันนี้ครับก็ผมก็จะมาสอนวิธีการลดความแหลกเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะมาทดสอบให้ดูด้วยนะครับ นี่ วิธีที่จะ นี่ดูตามผมได้เลยครับ นี่ถ้าคุณเป็นแบบนี้ นี่ไอผมอ่านไม่ออก อันแรกอะไม่เกี่ยวนะครับ มันอยู่ที่ render distance นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ถ้าท่านผู้ชมเปิดแบบนี้ มันจะแหลก เดี๋ยวรอก่อน เฟลเฮ้ยไม่ใช่นะถ้าท่านผู้ชมเปิดอย่างนี้ อันนี้คือท่านผู้ชมเปิดแล้วนะครับ นี่ นี่ เป็นไง เออ นะ ผมก็ไม่รู้แหละ อืม ยังไง ยังไง อย่างงู้นอย่างนี้ครับ ก็มันก็จะ นี่ก็พอเปิด อ่ะเฮ้ย อันนี้ปิด โอ้เปิดปิดไม่เข้าใจ ดีไหมครับอ่ะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทดสอบว่ากระโดดกี่บล็อกเราถึงจะตาย อ่ะ ผมจะ เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมสร้าง เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมกำลังจะทดสอบเลยดีกว่านะครับ เพราะมันจะลดเวลาในการถ่ายคลิปลงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าหนึ่งบล็อกนั้นมันใช้การอะไรไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ fall damage ด้วยนะครับ เอ เดี๋ยวมาดูบล็อกสองกันเลย สองบล็อกเออ นั่นแหละ เออ เบอร์เบอร์หน่อยเรื่องนี้ นี่สองบล็อกก็ไม่ได้ fall damage เดี๋ยวดูสามบล็อก นี่ขึ้นผิด ขออภัย นี่สามบล็อก แล้วท่านผู้ชมจะรู้ได้ไงว่าสามบล็อก นี่ผมก็จะติดหมายเลขหนึ่งนี่อันนี้คือหนึ่งสองผมก็จะติดป้ายแล้วเรียบร้อย อันนี้คือสามนะครับ ผมก็จะเรียงเป็นตัวเลขไปเลยนะครับ อืม นี่สามบล็อกมันก็ยังไม่ได้ ยังดูสี่บล็อกกัน มันจะได้ไหมโอเค อันนี้ก็สี่บล็อก เสียครึ่งหัวใจ นี่ เสียครึ่งหัวใจนะครับ มันก็เลือดช้าหน่อยแล้วท่านผู้ชมก็จะดูได้ง่าย นี่ห้าบล็อกหนึ่งหัวใจนะครับ และสิบบล็อก ถ้าสิบบล็อกไม่ตายผมก็จะ ทำไมดีอะ ถ้าสิบบล็อกไม่ตาย โอเคสิบบล็อกไม่ตาย ก็จะทำเป็น ยี่สิบบล็อกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมนำหนึ่งสองสามสี่ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ โอเคเดี๋ยวปิด monster กัน แป๊บหนึ่ง โอ้โห โอเครู้อยู่ดีว่า หนึ่งศูนย์ยี่สิบบล็อกจะตายหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน ยี่สิบบล็อกก็ยังไม่ตาย อ่าแสดงว่ายี่สิบบล็อกนั้นไม่ได้เกือบจะได้ผลงั้นเราต้องเพิ่มอีกสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอเคน้ำดูสามสิบอืม หนึ่งศูนย์ สามศูนย์เออจะตายหรือไม่โอเค สามสิบบล็อกนะครับเราถึงจะ ตายนะครับโอเค อันนี้ผมจะ อืมมา ก็ตั้งชื่อคลิปตาม คุณจีเอ้ยถ้าตั้งชื่อคลิปตาม ท่านผู้ชมรู้จักจีกิจกันนะครับนั่นแหละถ้าผมตั้งชื่อตามผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมคิดอะไรไม่ออกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอเคถ้าใครมา ให้ถ้าใครจะมาวิจารณ์ผมก็วิจารณ์ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบมากๆกดเฮ้ยใครที่ชอบมากๆกดซับตะไคร้สับตะไคร้เออพูดง่ายๆสับตะไคร้นะครับโอเคใครที่ชอบน้อยนะครับก็ ใครชอบน้อยครับก็กดไลค์นะครับใครที่ไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับโอเคสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ